สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการนะครับเกี่ยวกับมุมมองบริการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับ โลกใบนี้นะครับนะ มีพุทธศาสนาเกิดขึ้นนะครับมากว่า 2,000 ปีแล้วนะครับ ต้องบอกว่า พุทธศาสนาเนี่ยนะครับนะไม่ได้มีพิษมีภัยนะต่อโลกนะครับแต่มีคุณค่านะคุณประโยชน์อเนกอนันต์นะครับแก่ทั้งมนุษย์และเทวดานะ ที่ชวนคุยกันในคลิปนี้นะครับนะเพื่อให้มองเห็นนะครับว่าบางท่านเนี่ยนะครับ นะอาจจะคิดว่านะคำสอนในพุทธศาสนาเนี่ยนะต่อต้านโลกนะหรือว่าทำให้เรามองโลกนะในแง่ที่มันไม่สดใสสวยงาม นะจนมีบางท่านเนี่ยมองว่าพุทธศาสนาเนี่ยนะครับนะเวลา พูดนะหรือว่าแสดง นะ คำสอนในพุทธศาสนาเนี่ยนะต้องแสดงแบบหัวเราะไม่ได้นะหรือว่า แสดงแบบต้องซีเรียสจริงจังนะครับนะจะเป็นการพูดคุยนะผ่อนคลายเนี่ยนะอาจจะไม่ขลังหรืออย่างไรนะประมาณนี้นะครับ จริงๆแล้วต้องบอกว่าคำสอนในพุทธศาสนาเนี่ยนะมีตั้งแต่จากเรื่องง่ายๆนะไปสู่เรื่องที่ยากนะจากเรื่องที่ง่ายนะไปสู่ ความซับซ้อนนะครับจากธรรมะที่คู่โลกนะทำยังไงให้อยู่ในโลกใบนี้นะอย่างคนที่มีความทุกข์น้อยนะทำไงให้อยู่ในโลกใบนี้ ประสบความสำเร็จได้นะมีความสุขที่แท้จริงได้ นะครับนะไปสู่ธรรมะขั้นหลุดพ้นก็คือขั้นที่เรียกว่าโลกุตตรธรรมคือหลุดพ้นหรือเหนือโลกไป และยิ่งไปกว่านั้นนะครับคำสอนในพุทธศาสนาเนี่ย นะนอกจากจะเป็นประโยชน์นะแก่ชาวโลกนะชาวมนุษย์แล้ว นะแม้แต่ในพระไตรปิฎกนะก็กล่าวถึงนะว่าบรรดาเทพเทวดานะที่อยู่ในสวรรค์นะที่ อยู่เหนือกว่าภูมิมนุษย์เนี่ยนะครับ เมื่อมีเวลานะครับยามกลางค่ำกลางคืนที่ดึกสงัดเนี่ยนะพวกเหล่าเทวดาก็ลงมานะจากสวรรค์ นะครับนะลงมาฟังธรรมนะฟังคำสอนจากพระพุทธเจ้าด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ถึงบอกว่า เป็นประโยชน์นะครับไม่เฉพาะเพียงโลกนะเป็นประโยชน์นะแก่เหล่าเทวดาแก่ชาวสวรรค์ด้วยนะ ถ้าเรามานั่งถามว่าเอ๊ะทำไมนะชาวสวรรค์ซึ่งมีความสุขเนี่ยนะทำไมถึงต้องลงมาฟังธรรม นะจากพระพุทธเจ้านะทำไมถึงต้องลงมาในโลกนะครับนะเพื่อมา หาคำสอนนะครับของพระพุทธเจ้านะมาหา พุทธศาสนา นะอย่างปัจจุบันนี้พระพุทธเจ้านี่ไปนิพพานแล้ว ทำไมยังมีเทพเทวดาลงมาฟังธรรมมาสอบถามคำถามนะครับกับพระอริยสงฆ์นะผู้มีอภิญญานะตามที่หลายท่านได้เคยได้ฟังนะคลิปธรรมะนะสำหรับครูบาอาจารย์นะที่มี เขาเรียกว่าอภิญญาญาณ นะหรือว่าประวัติของครูบาอาจารย์นะรุ่นเก่านะที่ท่านมี อภิญญานะได้เล่าให้ฟังนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเราต้องบอกว่า นะครับความทุกข์เนี่ยมันไม่ใช่เกิดขึ้นเฉพาะนะในสัตว์โลกนะสัตว์เดรัจฉาน นะหรือว่าในอบายภูมิในนรกเปรตอสุรกายเท่านั้นแม้แต่มนุษย์นะครับนะซึ่งเกิดมาในโลกซึ่งเรียกว่าสุคติภูมิเนี่ยก็พบความทุกข์อยู่เป็นครั้งคราวหรือหลายครั้งที่ผู้คนมีความทุกข์มากนะทุกข์สาหัส นะอย่างที่เราเห็นในขณะนี้ก็จะเห็นว่าวิกฤตต่างๆมันทำให้ผู้คนในโลกเนี่ยทุกข์มากนะทุกข์สาหัสทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยนะจึงมีประโยชน์นะในเรื่องของความดับทุกข์เนี่ยเป็นสำคัญ นะขนาดโลกมนุษย์นะที่ชาวมนุษย์เนี่ยเรียกว่าเป็นสุคติภูมิก็มีความทุกข์ เช่นเดียวกันนะครับชาวสวรรค์นะซึ่งเป็นสุคติภูมิที่สูงกว่ามนุษย์เนี่ย นะที่คนทั่วไปรู้สึกใฝ่ฝันอยากจะไป นะเพราะว่ามีวิมานอันเป็นทิพย์มีอาหารเป็นทิพย์นะมีเครื่องประดับเป็นทิพย์ทุกอย่างเป็นทิพย์ไปหมดนะเลิศเลอดีสวยงาม นะครับดูทุกอย่างดีไปหมด แล้วทำไมนะชาวสวรรค์นะชาวเทวดาจึงต้องมาฟังคำสอนพระพุทธเจ้านะซึ่งเป็นมนุษย์ ก็ง่ายๆครับเพราะว่าชาวสวรรค์นะเทวดานางฟ้ายังมีความทุกข์ในใจนั่นเอง ก็ความทุกข์เหมือนชาวโลกเนี่ยแหละครับทุกข์เพราะว่าไม่สมหวัง ไม่สมหวังในเรื่องอะไรครับในเรื่องของหน้าที่การงานนะไม่สมหวังในเรื่องของอะไรครับความมั่งคั่งร่ำรวย นะไม่สมหวังในเรื่องครับในเรื่องของความรัก นะความพัดภาค นะ ก็คล้ายๆมนุษย์ นะเพียงแต่ว่า เป็น อะไรฮะมีความเป็นอยู่นะที่ เรียกว่าสุขสบายกว่ามนุษย์นะแต่เรื่องทุกข์ทางใจก็มีไม่แตกต่างจากมนุษย์ เพราะฉะนั้นชาวฟ้าชาวสวรรค์นะครับเรียกเทพเทวดาเนี่ยก็ลงมาฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าเหมือนกันเหมือนมนุษย์นะ พระพุทธเจ้าจึงมีคำสอนว่านะคำสอนของพระองค์เนี่ยนะที่สอนชาวโลกทั้งหลายนะมนุษย์ทั้งหลายเนี่ยท่านจึงกล่าวว่าผู้ใดประพฤติปฏิบัติธรรมนะแม้แต่อยู่ในโลกมนุษย์เนี่ยนะครับ แล้วสามารถประพฤติปฏิบัติธรรมนะแล้ว บรรลุธรรมได้ แม้แต่แค่ขั้นต้นนะครับนะบรรลุโสดาปัตติผลเนี่ย ดีกว่าการไปเกิดในสวรรค์ เพราะความดับทุกข์นั่นเองนะชาวสวรรค์ก็ไม่สามารถดับทุกข์ได้นะถ้ายังไม่ไปถึงมรรคผลนิพพานนะครับ แล้วหลายครั้งเนี่ยถ้าเราฟังธรรมะพุทธเจ้าเนี่ยเราจะเห็นว่า นะคนที่นะฟังแล้วรู้สึกว่าคำสอนพุทธเจ้าเนี่ยเป็นปฏิปักษ์ นะคำสอนพุทธเจ้าเนี่ยนะทำให้โลกเนี่ยไม่สดใสหรือทำให้โลกเนี่ย นะมันขาดความกระตือรือร้น นะขาด ความเพียรพยายามอะไรประมาณนี้นะหรือว่า ไม่อยากฟังนะมองเห็นพุทธศาสนาเนี่ยเป็นพิษเป็นภัย นะต่อโลกนะต่อตนเองเนี่ยต้องบอกว่าอันนี้มันเกิดจากอำนาจนะไม่ใช่ตัวท่านนะมันเกิดจากอำนาจของกิเลสตัณหา กิเลสตัณหาเนี่ยเป็นปฏิปักษ์หรือเรียกว่าเป็นข้าศึกศัตรูต่อธรรมะนะเพราะฉะนั้นเมื่อนะถ้าใครนะหรือว่าชาวโลกคนใดเนี่ยที่รู้สึกนะพุทธศาสนาเนี่ยนะเป็นพิษเป็นภัยต่อโลกนะต่อตนเองเนี่ยก็แปลว่า ท่านกำลังนะฟังเสียงกิเลสตัณหานะก็เรียกว่าเสี่ยมสอน เพราะกิเลสตัณหาเนี่ยจะไม่ชอบธรรมะเลยนะ เพราะว่าธรรมะเนี่ยเป็นข้าศึก นะอย่างที่บอกว่าคำสอนว่าพระอรหันต์เป็นผู้ไกลนะจากข้าศึกจากกิเลส ก็แปลว่าพระอรหันต์เนี่ย นะครับเป็นผู้สามารถปราบกิเลสละทำลายสังหารกิเลสได้แล้วศัตรูฉกาจฉกรรจ์ของธรรมะก็คือเจ้ากิเลสตัณหานั่นเองนะมันธรรมะสามารถจะเป็นศาสตราวุธเป็นธรรมาวุธประหารกิเลสเหล่านี้ได้แล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อนะครับพระพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกทั้งหลายนะผู้มีธรรมมันบริสุทธิ์นะประกาศธรรมมันบริสุทธิ์เนี่ย นะบางทีพวกที่กิเลสตัณหาหนาๆเนี่ยจะฟังไม่ได้นะครับเพราะว่าฟังแล้วมันจะร้อนนะก็เลยกลายเป็นว่า มันทำให้ผู้ฟังอ่ะจริงๆผู้ฟังเนี่ย ไม่ได้มีพิษมีภัยนะฮะ แต่ผู้ฟังก็คือจิตแต่ละคนเนี่ยมันมีกิเลสตัณหาเข้าไปแฝง กิเลสตัณหาก็เข้าไปเสี่ยมสอนนะเสี่ยมสอนนะให้เป็นปฏิปักษ์กับธรรมะนั่นเองนะนี่เข้าใจนะฮะเลยทำให้เกิดความร้อนนะความรู้สึกว่า ธรรมะเนี่ยเป็นข้าศึกศัตรูมัน ซึ่งเราจะพบได้นะถ้าเรา ประพฤติปฏิบัติธรรมเราจะเห็น เช่นเราจะนั่งสมาธิเราจะเห็นนะตัวที่เอามากีดกันการนั่งสมาธิเวลาเราจะสวดมนต์ไหว้พระมันจะมีสิ่งสิ่งหนึ่งนะในจิตใจเราที่จะมากีดกันการทำความดีสวดมนต์ไหว้พระการให้ทานการแบ่งปันอย่างนี้เป็นต้น นะครับนี่แหละครับถ้าเกิดว่าใครที่ฝึกฝนเจริญสติภาวนาเป็นทำสมถกรรมฐานเป็นวิปัสสนากรรมฐานเป็นมันจะส่องเห็นกิเลส มันจะเห็นกิเลสในจิตใจนี่แหละครับนะเวลาเราจะทำความดีมันจะมีตัวมาขัดขวาง เขาเรียกว่ากิเลสมารนะตัวขวางธรรมะ เพราะว่าสองสิ่งนี้เป็นคู่ปฏิปักษ์กันนะเป็นศัตรูกันเพราะถ้าเกิดเรายิ่งชนะใจตัวเองนะชนะกิเลสตัณหาในใจตัวเองได้ธรรมะก็ยิ่งเข้มแข็งก็ยิ่งเข้มแข็งก็ยิ่งเข้มแข็ง จนเข้มแข็งในที่สุดนะเมื่ออริยมรรคมีองค์8ประการเข้มแข็งที่สุดก็ประหารกิเลสประหารก็คือทำลายกิเลส เป็นข้อๆไปนะซึ่งพระพุทธเจ้านะใช้เกณฑ์ตัดสินนะว่าผู้ใดสามารถทำลายกิเลสบรรลุธรรมถึงขั้นไหนนะใช้สังโยชน์10ประการเป็นเสมือนเชือก10เส้นนะครับที่ผูกรัดตึงจิตใจไว้ทำให้จิตใจนี้ขาดอิสระเสรีภาพที่แท้จริง นั้นบุคคลใดนะครับที่สามารถนะครับนะเดินตามวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการ ได้บริสุทธิ์บริบูรณ์ตามขั้น นะเมื่อกำลังของธรรมะเข้มแข็งพอนะครับก็จะสามารถละทำลายสังหารกิเลสนะประหารกิเลสในสังโยชน์10นะได้ตามขั้นๆไปซึ่งผมเคยเล่าให้ฟังละ นะตั้งแต่โสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลนะครับสกิทาคามิมรรคสกิทาคามิผลอนาคามิมรรคอนาคามิผลนะอรหัตตมรรคอรหัตตผล นั่นแหละครับ ชาวโลกนะจึงได้ประโยชน์อเนกอนันต์จากพุทธศาสนา นะดีกว่าชาวสวรรค์นั่นคือเหตุผลว่าทำไมชาวสวรรค์นะเทวดานางฟ้าจึงลงมาโลกมนุษย์ ไม่ได้ลงมาเพราะว่าชื่นชมความเป็นอยู่ของชาวมนุษย์นะครับแต่ลงมาหาคำสอนพระพุทธเจ้าเพื่อต้องการดับทุกข์ในจิตใจตนเองนั่นเอง ซึ่งชาวสวรรค์เทพเทวดาก็ยังมีความทุกข์ทางใจอยู่นะ ยังมีความทุกข์นะยังมีความเครียดนะยังมีความเศร้าโศกนะความไม่สมหวังนะครับความพัดพรากนะความรักนะ อะไรต่างๆนานาคล้ายๆกับชาวโลกแหละครับเพียงแต่ว่าเขา มีสภาพความเป็นอยู่ที่ดีกว่า นะดีกว่าชาวโลกมนุษย์นั่นเอง นะครับ จึงมาชวนคุยกันในคลิปนี้นะครับให้เห็นประโยชน์นะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ